สวัสดีครับ จากร้านเทพออโต้โมดิฟายจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม ตัวนี้เป็นจอ mitsubishi attrage นะฮะ อาการตัวนี้ก็คือเปิดไม่ติดเลยนะฮะ เงียบไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คซ่อมกันดูนะ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับผม ปัญหาอันดับแรกของการซ่อมเครื่องเล่นนะครับ หลักๆก็คือ มีเครื่องแต่ไม่มีปลั๊กติดมาด้วยนะฮะ ของตัว Mitsubishi Attrage ตัวนี้นะครับปลั๊กไฟจะอยู่ชุดนี้นะครับผม ขั้วตรงนี้มุมสุดนะครับ บนล่างนะครับ ตัวล่างขั้วนี้นะครับ จะเป็นขั้วลบนะครับขั้วลบ ส่วนในนี้ จะเป็นไฟ B บวกนะฮะ จุดที่เราต้องต่อก็คือมีอยู่ 3 จุดในนี้ไฟ AC หรือไฟสวิตช์กุญแจนะครับ นี่นะฮะ ต่อแค่นี้นะครับ เครื่องติดแน่นอนครับผม จอตัวนี้นะครับผมเป็นจอ ตระกูลเดียวกันกับ ตระกูลของ Alpine เลยครับ ตัวนี้นะฮะ อย่างที่รู้ก็คืออะไหล่ก็ค่อนข้างแพงฮะผมจะไม่กล่าวถึง รายละเอียดของการตรวจเช็คนะฮะ แต่ผมจะบอกถึงรายละเอียดของ ตัวที่เสียนะฮะของตัวนี้นะครับผม ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวหลักเลยก็คือ CPU นะฮะชิป CPU นะฮะ แล้วก็มี IC จ่ายไฟที่ พังไปบางตัวนะครับผม แถมบอร์ดตัวนี้ยัง มีชุดบอร์ด DVD นะฮะที่มันพังไว้ด้วยนะฮะก็คือเวลายัดแผ่นแล้วคือไม่ตอบสนองเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับ ว่าหลังจากซ่อมไป จะเครื่องจะติดหรือเปล่านะครับ เปิดไฟปุ๊บนะครับ นะไฟตรงปุ่มจะติดขึ้นมาเลยนะครับผมโลโก้มิตซูก็จะโชว์นะครับ มาหน้า DVD แล้วนะครับผม ปุ่มเมนูนะครับทำงานทุกอย่างนะครับผม sound mute อะไรพวกนี้ตั้งค่าได้หมดนะฮะ touch อะไรพวกนี้ ใช้ได้หมดทุกอย่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมา test DVD ดูก่อนนะครับ ที่ว่าบอร์ดเสียไปนะฮะซ่อมมาแล้วจะดูดแผ่นไหมนะฮะ รุ่นนี้ ดูดแผ่นคลายแผ่นนิ่มมากนะครับผม รอโหลดสักพักนะฮะอันนี้ที่ผมยัดไปเป็นแผ่น MP3 นะครับ ถ้าเราต่อไม่ดึงเบรกมือนะครับก็จะโชว์เป็นคำเตือนนะครับ แต่ถ้าเป็น MP3 จะไม่มีผลนะครับผม ก็คือสามารถเล่นได้เลยนะฮะ สำหรับตัวนี้ นะ รายการเพลงก็จะโชว์ขึ้นมานะฮะทัดได้ปกติเลยนะครับผม ส่วนเนวิเราไม่ได้ต่อ เสานะฮะก็ใช้งานไม่ได้นะฮะจะเทสในเรื่องของทัชสกรีนนะครับผม ก็ถือว่าโอเคปกติใช้งานได้นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามนะครับ ซ่อม ได้ที่ไหนรายละเอียดยังไงนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อนะฮะหรือว่าที่อยู่ยังเป็นที่อยู่เดิมนะครับผม 23/2 นะครับผม ช่วงที่ผมสะดวกในการรับโทรศัพท์นะฮะคือช่วงหลัง 5 โมงเย็นนะครับผมถ้าลูกค้าโทรมาในช่วง วันกลางวันนะครับผมก็จะไม่ค่อยได้รับสายนะฮะเพราะว่ายุ่งอยู่กับเรื่องงานนะครับผม งานเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะนะฮะ โอเคนะครับผม สายเทพ นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผมสวัสดีครับ